ครับสวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับเมื่อนี้ พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ย เที่ยวแรกมื่อนี้เข้าดอกกข15ครับ ครับมื่อนี้เขาดอยกข15ครับเขาเจ้าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้มาเกี่ยวเขายายเที่ยงครับพี่น้องครับ ยายเที่ยงบ้านแมดนี่แหละครับพี่น้องครับ เปิดศักราชใหม่ครับมื่อนี้ครับ พ.เจริญพัฒนาเฮียตุ้ยมื่อนี้ครับก้อนคำอิสานบ้านแมดเที่ยวแรกเลยครับมื่อนี้ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี่ผมไป พ.เจริญพัฒนาอยู่บ้านโคกบัวครับ อำเภอผู้ชัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับผมว่านี่ พ.เจริญพัฒนา 2020 ของเสี่ยสมบัติครับ เมื่อนี้พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ณเวลานี้กำลังเกี่ยวเข่ายายเที่ยงอยู่ครับกข15ครับข้าวเจ้าครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวอยู่ ทางมาอำเภอครับของบ้านแมดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เที่ยวแรกผม พ.เจริญพัฒนาครับนี่ของเฮียตุ้ยครับเที่ยวแรกแหกมัน ครับแต่ว่าหญ้าสิหลายจักน้อยครับ ครับพี่น้องครับ มาชมรถเกี่ยวข้าว พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยต่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวดอกข15ของยายเที่ยงครับบ้านแมดครับ วันนี้ผมก็ได้อยู่บ้านแมดครับพี่น้องครับเที่ยวแรก แหกหมานของ พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ ครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านแมดครับมื้อนี้ครับ หลังจากเมื่อวานไปอยู่อำเภอโพธิ์ชัยครับพี่น้องครับ ทางอำเภอโพธิ์ชัยบรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ ทางพู้นกับพี่น้องเขาเลี้ยงข้าวดีตั๊วครับ มีข้าวมีหยังมาให้กินพร้อมอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ ผมก็ได้อาศัยกินข้าวนำเพิ่นล่ะครับเมื่อวานนี่ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับพี่น้องครับ ครับช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดระบาด โควิด-19ครับพี่น้องครับก็ ให้พี่น้องทุกคนระวังด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ไปใส่ก็ใส่ผ้าปิดปากครับพี่น้องครับถุงครับ ฮักก้อนคำนิดๆคอยโดนๆครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวดอกข15ของยายเที่ยงอยู่ครับพี่น้องครับ ครับมาชมกันต่อครับ พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับพี่น้องครับ2020ครับ เพราะว่าสิเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด2020ครับ แต่ว่าสิมีรุ่นใหม่ก็นี่ออกมาครับพี่น้องครับก็จังขาเบิ้งครับ ผมก็สิไปรีวิวให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องครับ ครับหักก้อนคำนิดๆถอยโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ ครับก้อนคำไปใส่อยู่ใส่ก็อย่าลืมเอินกินข้าวไปเด้อครับพี่น้องครับ ครับมื่อนี้เที่ยวแรกของผมเลยครับพี่น้องครับพ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ เที่ยวแรกครับมื่อนี้ครับ เที่ยวแรกย่ามเย็นครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากเพิ่นได้เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นเอาข้าวไปใส่รถเด้อครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ผมขอให้พี่น้องทุกคนจงมีความสุขครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดนี่เด้อครับพี่น้องครับ ฮักก้อนคำเน้นๆคอยโดนๆครับพี่น้องครับ บ่ต้องฮักหลายครับ ฮักหลายมันเบื่อเร็วครับพี่น้องครับฮักทีละนิดทีละนิดครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม